สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลใส่กระดูกหมูครับพี่น้อง
โอ้ว้าว
คุณนะเปื่อยๆนะครับ ผมแล้วก็มีหมูเด้งนะครับหมูเด้ง
ปรุงกันเลยนะจ๊ะ
ก็มีลูกชิ้นหมูนะครับ ผมลูกชิ้นหมู
ใส่หมดละ
ก็สิมาปรุงกันเลยนะครับ
พักเธอ
มีสองเส้นนะครับ มีบะหมี่เขียวแล้วก็เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะครับ ผม นี่เป็นเส้นก๋วยจั๊บ เอาปรุง มันก็สิมาจวดเลยบัดนี้ ตัวแน่บ่ตัวแน่คือสิบ่ได้คนหรอก
ใส่
ก็ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปนะครับ มันนี้มาแพ็คคู่เลย
เดือดใส่แต่ค้างบ่
กะละมังไง พริกเดือดใส่ตะขางบ่าวเล็กก็พอนะครับผม เอากระปรุงเกียร์ไผเกียร์มันยังไงเลย
เออยังได้เลย อันนี้ปรุง
เอาเล็กกินเผ็ดนะครับ
เอา เกลือลงไปอีก
อืมไอตัวตวน เป่าอยู่บ่นี่
ไม่เป่าก็ได้ <laughs>
ถ้าบ่เป่านี่สิบ่คักบ่โตบ่ อ่ะมาลุยกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ฮ้อนๆนี่ละ
ตัวบ่ล่ะ
กินน้ำไปน้ำเป่าไปน้ำ
คนบ่ได้แม่นบ่
คนใดอยู่น้อยหนึง
อืม
อืมคักขนาด
เอาอันนี้ออกบ่บ่เล็ก
อืมเอาไปตักออกคุณเจ้า
เอา เอาเลงออกเนาะ
เด้งกระดูก หมูเด้ง อืม ว่าว่าเลิกแขน
อึ้งก็สิอันคือกันนั่นล่ะ แบบว่ามันเป็นจังไดล่ะพี่น้องแบบ มันจะได้คนทรวงๆเนาะ
คนหลายพริกสิหลายไป
ไปมากก็บ่เป็นหยัง
ว้าโถ
เอาลงมา
คักเลยครับ
ว้าว
คักคักคัก
ตักไปใส่กระถือเตเล่ง
คุณน่ะ ตัวมันหน่อยอยู่หรอกเอ้า
มาเลย เราตักไปใส่กระถือเตเล่งโอ้ย
ลุยลุยลุย
ไป ตักไปไหนก็ถูกแต่เล้ง
นี่จะออกไปเลยไปเห็นที่ไหน มันจะมันเปื้อนมือ
บ่ ที่มึงเพียว อืม
ก็บ่นะหอมห่อบ่เฮ็ดดี
หวานมันดับก็ทำ กว่าเลยนะ
ๆมื้อทองห่อให้ดู
บัดนี้ อันนี้ก็นี่เจ้าของเองบัดนี้
มาละ รุ่นเฮ็ดดีๆเด้อเป็นกองลง แต่ก็เลือด
ข้อยสนใจอันนี้ดีกว่าว่ะ เป็นตาแซ่บแท้
ก็อยู่ลูก ตั้งเอาจ้ะ เดี๋ยวก็ไปตลาดแล้วเดี๋ยวก็ว่าพ่อของกินอีก แต่ผู้ยิ้มเมาอีก ยานบ่เบิด มันยัง
เบิ่งตา
ลูกชิ้นแฝด
ตอนนี้ยังก็แนวใส่ก็เป็นอันแนวฮ้อนพอดีบัดนี้ ต้มหนึ่งก็บ่เซาเด้บ่าวเล็ก
อืม
นี่แนวใส่นี่
ห่อนหมด
เออ
อืม
ขออย่าเป่าเด้อพี่น้อง
ฮะ โอ้ถ้วยนู้ไม่พอเอาถ้วยตัวเนี้ย เอามาตรงเลยสิ
อืม
ปลูกเอง
แห้งเจ็บแห้งแตก อืม คักคัก คักก็กินหยังก็หม้อไฟอีกบ่บ่าวเล็ก พริกเดือดอีกบ่เจ้า
เอา โรยพริกเดือดจังไง
แต่ว่ากินน้ำร้อนก็มีแห้งอยู่เด้
เนี่ย หอนหอนช่วงๆเนาะพี่น้อง นี่ยังดีขนาด
ข้าวเที่ยงบ่ายหลายอีกนี่
เอาเตียงใบสาม ปลาติ
ผู้ที่จะกินข้าวบ่ตรงเวลา มันก็หิว นั่งซ่อมทางบ่าวเล็กอยู่ แล้วอึ้งมายังก่อน ไปขายของห้างเสิร์ชเงินไปแล้ว
โอ้ยฮ้อน
จังค่อยก้นกัน อายมันหรอก
สมัคร เติมน้ำเก๊กฮวยก่อนพี่น้องมันสิสมัคร
ค่อยกินไป มาส่งเปล่า
กินน้ำร้อนต้องใส่ตะเกียบ
มื้อเช้ายังแบบว่า บ่หิวทอตอนในเที่ยงเนาะ มื้อเช้าสะอึ้งบ่ได้ปานใดเด้ ไม่ปานใดก็ยังก็เอาหัวสวยนึงวะ
ต้มโดนโพดเส้นเปื่อยซึ่งน้ำมันร้อน
ค่อยกิน มันกินเบิดเลย โซนเบิดเลย พี่น้องเส้นมาแต่บ้านเฮา เส้นมาแต่บ้านให้ได้ก็บ่เปื่อย
เกือบติดจ้างของ
จะยังมาผิดทาง
เกือบ หมูเทศเท่ากับหวานดีขนาด
เขาต้องคอยให้ขึ้นแบบ
ว่าทั้งล่างยังหอนอยู่
ห่วย หมอมีเนียมเนาะ ไปเอามาอะไรใส่กันไปแล้ว ก็แซ่บซื้อกินอะไรอยู่ ยังเอาไป
นะครับฝนตกห้องก็เศร้า
อืม มันเริ่มอันนี้นะว่าเล็ก
เริ่มเย็นแล้วบ่ ยังไอส่วนๆอยู่ แซ่บอีหลี หัวกระดูก ไปขี่คือขี่เนี่ย
สู้ลูกกับแบบ
โอ้ยมันซ้ำกันกันย้อน มันคือบ่อัน มันจะขี่บ่ซ้ำกันเนาะ
เขาน่ะเก่ง ว่าชากิน
สมุนบ่
อืม
บ่เบิดแล้วก็มีสมุน บ่ต้องห่วงนะพี่น้อง มีเป็ดกับไก่ เจ้าเงินเจ้าทอง กับข้าวบ่เบิดบ่ต้องห่วง ห่วงรัดตาทั้งหมด
มันก็หอมบ่ได้ เส้นทิ่มลงเส้นไปใส่หมดเปล่าเลย
เห็นเปื่อย
มันละลายแม่นบ่
นี่บ่ อ๋อ
เดี๋ยวไหม ชอบกินเกาเหลาเลยนี่แม่นบ่
คือมันละแซ่บนะแซงสิ
ถ้าเขาว่าข่อยซื้อหน่วยใหญ่ มีสั่งเอาเกินสั่งมันสิบสองบาทเท่านั้น
งามบ่
อืมโลละสองบาท
นี่เนาะ
หน่อยเนาะไอ้หน่อยหน่อยที่สุดแล้ว
ฮะ พอจักอันเนี่ย เอ้ยตัวน้ำจิ้มก็หายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปที่
ที่พอเจ้าต้มกินก็น้ำจิ้มเหมือน
ซีฟู้ด
พริกผงบ่พริกพริกผง
มีอย่างอยู่เด้
แซ่บกัน
ซื้อมา โล
บ่หาจะเอาแบบง่ายๆ
มาเลย
ครับ
คอละห้าบาท จัดแต่ต้มคอนี่อะไรจ้ะ
อืม
คอละห้าบาท พี่น้องกันว่า ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บนำหยังมันแซ่บนำกระดูกกับเบาเรียกอย่างนี้เด้อจ้ะ
ขึ้นห้างพุ่นเด้อนี่ขึ้นภัตตาคาร
ข้อยเห็นเขาเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดออกมา
หลอดหลอดดูดนะครับ
บ่ เอาฟันกระดูกแบบนี้แม่เอาเราเลยก็เฮ็ดได้ว่า เขาก็จงไว้ค่านี่แหม
อืม
เห็นในคลิปเพิ่นอยู่ ขอโทษด้วยจ้า
อิ่มครับ
ว่าแล้ว เขาว่ามันอิ่มค่ะเรียบร้อยเลยไปปะ หมอจะยังอายทวนทวนอยู่
ดูเลยหานิ้วเลยว่ะ
เลยเลย
นี่ เพื่อนนี่ยังแล้วบ่เลยก็จำซื้อบ่ได้
หมอจำอะไรแต่ว่า
อืมจะว่าหอมมันเนี่ย
ก็จะเฮ็ดแบบเป็นหลอดเป็นหลอดมาไว้ให้เลย
อืม
แห้งพร้อม
หอมมัน อืม
ที่เป็นไอ้อีหยังมันก็ว่าเอ็น
เอ็น อืม อืม
อืม ฝงเข้าตาละแล่นนี้
กลับมาจากตลาดจะไปจอดตรงนี้นึกมีหรือว่ายังยัง
ไม่ใช่อะ
อยู่เฮือนเนาะ
คืองานทางยังจะเล่น
หนึ่งลายบ่
ประมาณ เกือบโลอะ ซื้อมาโลนึงเขามาแบ่งใส่นี่ประมาณจักอันละ
มันมาไปเนาะ อืม
บางวันคือพอปรากฏเห็นปรากฏเห็นบ่
เห็น ร้านนั้นละ
อ๋อ มันสิเป็นอย่างไรบ่
อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง สิบนิ้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าบ่สุภาพนะครับผม ก็สิลาไปเลยนะครับวันนี้ บ่าวเล็กกับสาวอื่นขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กที่ส่งกำลังใจตลอดมาครับพี่น้อง ไปแล้วครับผมมื้อนี้มื้อหน้ามาแซ่บๆนำกันใหม่เมนูหยังกะรอรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สู่ต่อ